It's your turn to ban.
เราได้ประจำตำแหน่ง carry แล้วนะรอบเนี้ย
อืมวันนี้เล่นไปกี่เกมสี่ไหมแพ้หนึ่งเนาะ
สี่ครับสี่แพ้หนึ่งแต่หนึ่งแต่หนึ่งที่แพ้ไม่ได้แจกดาว
Opponent's turn to ban.
เออใช่
Your team's turn to ban.
อืมคะแนนความกล้าหาญอุตส่าห์อุตส่าห์กล้าหาญมาขนาดนั้น
Opponent's turn to ban.
บ้าบิน
Your team's turn to pick.
เอาเลยพี่เอาเลยอีก คนนึง
Opponent's turn to pick.
อืม ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Your team's turn to pick.
เทลได้อยู่เล่นได้อยู่นะอืมเฮ้ยผมหรือว่าผมเอาเอเลเอเอเลนดอร์ไหมพี่เฮ้ยหรือว่าเขาเล่นเอเลนดอร์วะพี่ เออ
Opponent's turn to pick.
ไม่ไม่ไม่ฟาร์มเขาจะเลือกหลังเพื่อนไงบางเทียนคิดว่าไม่ไม่รู้ว่าลองลุ้นอะไม่คิดมั่งว่าอีกฝั่งนึงเล่นเอเลนดอร์ไม่เป็นเลยอืมคิดว่าน่าจะช่ำนะพี่
Your team's turn to pick.
นายเอาอะไรอ่ะอืมเราเอาเทลแล้วกันเอายื่นหมูยื่นหมายื่นแมวแล้วกันเอาไม่อยากอยากเออนั่น แหละ
Opponent's turn to pick.
อืมไม่คือเราต้องเลือกก่อนไงพี่แล้วแล้วเขาจะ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 คิดได้ไงว่าเขาจะเอาเล่นเล่นอะไรอ่ะเขาคิดว่าแบบนั้นนะแต่ถ้าอะไรอ่ะ แวนเนี่ยหรอ
Ten seconds remaining.
ละครใน ROV ที่ฟาร์มเร็วที่สุดนะพี่
Welcome to Arena of Valor.
หืมอืมดอย เซอร์เขาพูดอ่ะ
Get ready. Minions will be deployed in five seconds.
อืมเร็วสุดเลยอ่ะพี่เอเดนดอร์
Prepare to engage.
แล้วจะแก๊งเลนเลนเร็วด้วยอะไรแบบเนี้ย
Follow me to the future!
ลูอี้ลูอี้เหมือนเห็นพี่ปะยิงเฟอร์บี้ไป
Punch him out!
มันตบแรงอ่ะ late game อุ้ยต้นเกมอ่ะแต่เด้งบ้าบ้าพี่พี่พี่ระวังนะฟรีนะพี่ออกมาไม่ต้องไม่ต้อง
First blood!
เออนั่นแหละ
Say uncle!
แล้วทำไมเราไม่ยิงลาวิววะอืมถามเขาทีหนึ่ง
Child's play!
มาแล้ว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 เพื่อนพี่เพื่อนมาแล้วเอ อนั่นแหละ
I need backup.
แม่งไม่ได้ว่ะพี่พี่ถอยก่อนสุ่มเสี่ยงมาก อืม
Rally!
เนี่ยอยากช่วยเรนดอร์ยิงก่อน อืม ไม่เราเราอิงหมู่
Kratos has been defeated.
แล้วเราค่อยบินกลับ ชอบ skill warp
Follow me to the future!
นิ่งๆพี่ <laughs> อืม กำลังไป อ่ะ
An ally has been defeated.
มันเรียกพวกมันวะน่ะ มันเรียกพวก ไม่เช็คดู
An enemy has been defeated.
ตอด เรียกพวกไม่มีความหมายนะแบบเนี้ยเรียกอะไรแบบเนี้ย
It's all about me!
เอ๊ะเซตของผิดป่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึง อืมใช่เซตของผิด ชิบหายแล้วพี่ ผมเซตของมาผิดอ่ะ พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเซตของมาผิดอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อือหือ
Retreat!
ไถมาไถมา
Retreat!
อย่าให้มันเข้ารูได้นะ ดีแลกมา โอ้ยได้
An enemy has been defeated.
ได้อืม
Pay attention to middle lane.
เยี่ยมเลย เนี่ยเมื่อกี้จังหวะ เมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
An ally has been defeated.
โอ้ my god ตายหมด อืม
Enemy double kill.
Just drop it in! Follow me to the future!
โอ้โห
I need backup.
ถอยเลยออฟ
Punch him out!
ไม่ไหว
Keep an eye on Abyssal Dragon.
Kratos has been defeated.
ได้ปะ กำลังไปนะจ๊ะโอ้เรียกพวกมาแล้ว
Shut down.
นั่นไง
Double kill. An ally has been defeated.
Retreat! Attack! Pay attention to Slayer Lane.
An enemy has been defeated.
เอ อ
It's all about me!
เออนั่นแหละ
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
อือหือ จ้าบ
Your team has destroyed a tower.
เลนดอร์เลนดอร์เดี๋ยวหามุมยิงมันก่อน เอ้าได้มัน
Follow me to the future!
อืมได้มันเมื่อกี้ได้ลูอี้อ่ะ พี่ถอยมา ลูอี้แหลมจัง
Blasted!
ปะ แลกไหมล่ะแลกเลนไหมล่ะแม็ก
Do the scrap heap shuffle!
An ally has been defeated.
อืม
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Rally!
อืมอืมอื
An ally has been defeated.
มตาย แม็ก
Your tower has been destroyed. Ultimate!
แม็กนี่คือสุด
Shut down!
พี่แลกเลนนะ
Clear minions in Dragon Lane.
ได้นะ
An ally has been defeated.
Pay attention to Slayer Lane.
ไม่รอดเหรอ
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
โคตร โคตรเนียนเลย
Your team has destroyed a tower.
อืม
Spin 'em around! Punch him out!
Let me get the buff.
อื ม
Eye on the tower.
อืม สกัดเวลาเวลามันชาร์จมันชาร์จมันมันชาร์จมาด่าน่ากลัวนะ
Follow me to the future!
รีบวิ่งเลยแหละ ลูอี้ลูอี้อู้มาอะไรเนี่ย อุ้ยเขาอยู่เต็มเลย อือหือ แวนแวน
Ally has been defeated.
แวนแอบตอดแม่ง
You have defeated an enemy.
อะ อะ
An enemy has been defeated.
อืมเฟรดอีเฟอร์
An ally has been defeated.
บี้ บีม
Save face.
ได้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 โอโอเคเลย สวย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 
Triple kill!
Retreat! Attack the enemy tower!
อืม
Retreat! Excellent!
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
Do the scrap heap shuffle!
I need backup.
An enemy has been defeated.
เห็นแวนแล้ว
On my way!
อืม
Retreat!
It's all about me!
Retreat!
พี่ไม่ไหวอ่ะ
Been defeated.
ถอยเลย
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
อืมอุ้ยโชคดีชอบจังตาได้ป้อมในได้ในเหรอ อืม
An
Retreat!
อื
ally has been defeated.
ม
Shut down!
จริงอะ
Clear minions in Slayer Lane.
เทลเนี่ยเล่นเทลเนี่ยมันต้องอยู่กับเพื่อนนะพี่ มันยิงไม่แรง passive มันอยู่กับเพื่อนชัดๆอ่ะ เขามาแล้วอ่ะพี่ รอเราหน่อยรอเราหน่อย รอเราหน่อย
Keep an eye on D-Rack.
โดนบีบนั่นอ่ะ
Shimizu Mabahor!
Your tower has been destroyed.
โอ้ยโอ้โอ้
Enemy Ultimate.
โอ้โห สุด
Enemy double kill.
ทำอะไรไม่ได้เลยเมื่อกี้ เหมือนโดนน้ำพัดอะเมื่อกี้
An enemy has been defeated.
อุ้ยเอเลนดอร์มาแล้วนะพี่
An ally has been defeated.
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองตัวพี่
Triple kill!
พี่เฮีย
Quad kill!
เฮ้ย เมื่อกี้เห็นไหมเห็นไหมสองตัวพร้อม กันตายพร้อมกันน่ะเห็นยัง
Your tower has been destroyed. Aced.
สุดสุดไปครับเฮ้ยแต่ทำไมไม่เมกาวะ
Your team has destroyed a tower.
มีตัวดักยิงอยู่หนึ่งตัวแล้วเมื่อกี้
Punch him out!
โอ้นานไปพี่อย่าลึกไป
Retreat!
Shut down!
ไม่ไหวอะนะ อืมไอ้ยาพระเอกไม่น่าเลยฟาร์มดีกว่าพี่อยู่ตรงนั้นแหละพี่อยู่ตรงนั้นแหละโอเคพี่เบิ้ลเฮ้ยแม่ง
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
รู้เรื่องครับ
Save Max.
You have defeated an enemy.
ห่วงยิงใครอ่ะ
Attack the enemy tower!
Do the scrap heap shuffle.
ดาร์กเลยพี่
I need backup.
เดี๋ยวแป๊บนึงปรับแดงของฉันมาไหนอะ
It's all about me!
อืมรู้เรื่องไปเอาเลยเอาเลยอืม
Rally! Kratos has been defeated.
Child's play!
Pay attention to Slayer Lane.
รวมพี่เอาเลยเช็คเลยอ๋ออยู่กระจุกอยู่ที่เลนล่าง
I need backup.
ใช่ใช่ ใช่
Follow me to the future!
หูฟังสโมท็อปแบตหมดข้างนึงอืมดับข้างนึงแต่อีกข้างนึงอยู่
On my way!
เฮ้ยพี่
An ally has been defeated.
Retreat!
หืม
Retreat!
An ally has been defeated.
โอ้โห
An enemy has been defeated.
อืมตาย
Retreat!
It's all about me!
An enemy has been defeated.
Retreat!
นี่ครับพี่
Retreat!
Spin 'em around! Child's play!
Keep an eye on
พาสปั๊มเลือด
D-Rack.
ปั๊มเลือดใหญ่มาดีกว่าอะไรนะอะไรนะพี่อ๋อ
Red Heat Shuffle!
Attack enemy tower!
Into the abyss!
Pay attention to Slayer Lane.
Me to the future!
อืมรู้เรื่องรู้งานไง
It's all about me!
พี่บนอ่ะ
Rally!
Punch him out!
อืมพี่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 เดี๋ยวนะเอ๊ะ
Target acquired!
Attack Slayer!
ครับ
The Dark Slayer has been defeated!
Yeah! Rev that engine!
ขายขายไอเทมก่อนจะซื้อทีอ่ะ
Pay attention to Slayer Lane.
เงินไม่พอขายอีกห้าสิบบาท
Attack enemy tower!
ร้อยได้ละ
Rally!
Child's play!
พร้อมนะจ๊ะ
Pay attention to Slayer Lane.
Spin 'em around!
We can turn this around.
นางเล็งรู้เลย
Red Heat Shuffle!
The great dragon has been summoned!
ยิงเฟอร์บี้ก่อน ยิงเฟอร์บี้ให้ตาย หืม
Your team has destroyed a tower.
มีตายเกิดจ้า เอ้า
An enemy has been defeated.
เอ อกดไม่ทันว่ะ กด skill ไม่ทันนะ
Enemy double kill.
คือ
Ultimate. Double kill.
เกมเลยอ่ะ เกมละ
Your team has destroyed a tower.
ฟารินดอเล่นได้อยู่นะนี่
Simply the best.
Bloodbath. Victory.